มชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri นะวันนี้กิฟก็มาอยู่ในร้านอาหารจีนนะคะ ของคุณเป้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินกันเข้าไปนะคะ วันนี้กิฟก็จะมารีวิวอาหารที่คุณเป้จะพามาเลี้ยงค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะแบบค่อนข้างมืดนะคะดู
ยิปปุ
ค่ะ
แบบว่า
รีรีวิวอีกแล้ว
ขายได้เหรอคะเนี่ย
ดูแบบว่าพยายามไม่ถ่ายหน้าคนในแก๊งนะคะเพราะตอนนี้กิฟก็มากินกับมีคุณครูค่ะนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะไม่ให้เห็นหน้านะคะ เพราะว่าเจ้าตัวไม่ให้เห็น แล้วก็มีน้องสาวคนนึงแล้วก็มีกิ๊บเล็กกิ๊บเล็กเห็นได้ไหม
อ่ะได้
โอเคกิ๊บเล็กนะคะก็ตอนนี้ก็กิ๊บมาอยู่กับเมนู
น้ำน้ำอะไรก่อน
เมนู เมนูใช่หรือเปล่าวะใช่เมนูไหมเนี่ยยังกิ๊บ
เป็นน้ำไม่ใช่เหรอน้ำ
มันเป็นน้ำอ่ะ
แต่เป็นเมนูน้ำนี่คือเมนูน้ำอย่างเดียวนะคะอืมคุณเป้เขาพามาจัดหนักเป้เดินมาแล้ว
น้ำเฉย
เต้เดินมาแล้วสวัสดีครับ
มืด ค่ะ วันนี้คุณเป้เขาเป็นเอ่อเป็นเสี่ยนะเสี่ย
เสีย
เสียด้วย
เป็นเสี่ยเลี้ยงนะ
เสียเลี้ยงด้วย เร็วมากินข้าวกันเถอะ
คุณเป้บอกว่า
โอ้ย
ทำไมทำไมต้องทำไมต้องถ่าย
เอาไม่เป็นไรเห็นคุณครูก็ได้ เดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์ให้ติดหน้า
เห็นคุณครู
ติดเหมือน
เอานี่ไงเอาเอาเอา
เหมือนการโก
แหวนทำไมอ่ะ
แบบว่านี่เอาที่เอา
เหมือนการโก
แหวนมองโกเล่
ตรงมัสคอตมาติดเอาตรงมัสคอตมัสคอต
อ๋อ
ข้ามไฟ
เออว่ะ
มาติดไง
นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค
เดี๋ยวสั่ง
มาแล้วค่ะ เมนูแรกของคุณเป้นะ คุณเป้เขาสั่งซุปเยื่อไผ่มานะ
โอเคคนแรก
อันนี้เอามากินเอง
ซุปยัดไข่
ซุปซุปเยื่อไผ่มากินเองนะ คุณเป้ เห็นแล้ว
คุณเป็นไม่สั่งเผื่อเหรอครับ
นะพ่อแม่ร้องสิคะประเดิมคนแรกเลย
เอ๊ะ อาหารจานที่สองมา
เป็นหอย
เขียนว่า
แล้วนะคะ คุณเป้ไม่ใช่นี่คือเมนูอะไรคะ
เป็นหอย
อันนี้คือทะเลกระทะฮะ กระทะทองแดง
โอ้โห
ไม่ใช่
ทะเลกระทะ อันนี้
น้องใส่
เทียบกันแล้วธรรมดาเลยนะอันนี้คุณเป้เขาสั่งมากินเล่นๆนะคะ ไม่เกี่ยวอาหารของจริงก็ต้องอย่างนี้อ่ะโอ้โหดูควันนะควัน
นี่กิน นี่กินเล่น กินเล่นเหรอเนี่ย
นี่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 
เนี่ยนะคุณครูเฟซชื่ออะไรนะ
เอ๊ ดูนะดูคะ
อ่า
เราจะมาลองชิมกันดูนะคะ
F A F L นะ
ก็เมื่อกี้นะคะ
ไหนลองลอง search
อันนี้เป็นร้านที่คุณเป้พามาเลี้ยงนะคุณเป้แบบว่าค่อนข้างเสียเลยนะคะ
F พี่ไม่ใช่ A
ไม่เสีย
ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพมาณที่นี้ด้วยนะคะ
เอานะทีนี้ด้วย
F
บอกว่า
โอเค เดี๋ยวเราลองกินกันเลยดีกว่า รบกวน
รบกวนโอ้โห มา
ดีไหมเนี่ยถ่ายเปิดหน้าตัวเองเนี่ยเขินอ่ะเขินมากมืดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร โอเคค่ะนี่ก็คือหน้า Gibpuri เลยค่ะโดยตากล้องก็คือคริสตี้มาสเตอร์มาเร็วค่ะ
ผมผมเป็น ผมเป็นหมีคูมานะครับผมเป็นหมีที่กินหอยนะครับ
โอเค มา
กินหอยกินหอย
เอ๊ะมันไม่
โอเค
ร้อนไหมเนี่ยเธอ
โอเคค่ะมา
ผมลอง
อุ้ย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 
แป๊บนึงนะพี่เป้
อุ้ย
มานี่เออ
นี่หอยหอยเนื้อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าตัวเองซะ
มาก
ไหนมาดูสิ
เห็นเห็นหอย
หาก่อน
โอเคแล้วโอเค โอเคเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนไหมเนี่ย
เงี้ยว
เป็นไงบ้างพี่ปลาหมึกรสชาติเป็นไงนุ่มไหม
เป็นไงบ้างคะ
อืม
อืม
ต้องบอกว่า หอย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
นิ่มมาก
ดูสื่อๆไงไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
กินปลาหมึกเดียว
ดูปลาหมึกเลย
กินน้ำมันเดียวไม่ถ่ายคุณเป้บ้างเหรอ
คุณครูกินเข้าไปสิครับ
อ่ะคุณเป้
โอ้โหให้ด้วยความรักเลย
คุณเป้ กินของตัวเองหน่อย
อะไรนะ จานการต้องต้องกินให้ดูด้วยป่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายกินให้ดูหน่อย
อันนี้คือปลาหมึกนะครับผม
ปลาหมึกนะ
แดกแม่ง
เออคุณครูไม่ถ่ายคุณครูไม่ถ่าย
ร้อน
โอเคแค่นี้พอนะ
กินปลาหมึกแล้วนะ อื
มันมืดนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ คนแก่เนี่ยฟันจะไม่ดีนะฮะ ฟันตอนใหญ่กว่า ต้องไปเขียนแคปชั่นรูปอย่างท่านผู้ชมครับคนแก่ที่ฟันไม่ดีนะ
มันร้อนปากมันปากพอง อร่อยอร่อยค่ะ
พอแล้วนะ
โอเค
อย่าอย่าอย่าทำ
โอเควันนี้มันนี่ก็เป็นปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะอะไรจ๊ะ
อย่าทำแบบวายุแล้วผมกลัว
วายุ วายุตุง
ฮัลโหลปอเปี๊ยะอะไรจ๊ะ
อันนี้มันเป็นเขาเรียกแห่กึนนะเป็นปอเปี๊ยะปอ
พี่เป้ให้เอาปลาหมึก
อะไรนะ
เปี๊ยะกุ้งนั่นเองแห่กึน
ปอเปี๊ยะแฮกึ้ง
แห่กึน
แฮกึ้น
แห่กึน
ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะนี่
จริงๆสีฟ้ามันก็มีแต่แม่งทำไม่อร่อย
พี่เป้นะจิ้มนี่เหรอ
ค่ะส่วนเมนูนี้นะคะคือเออดักแด้พันนะคะ
ดักแด้ พี่ครับถ้าดักแด้มันตัวใหญ่ขนาดนี้ผมก็คงไม่กล้ากินมันคือ
คืออะไรคะ คืออะไรคะคืออะไรคะเมนูนี้
มันคือมัทฉะแต่เป็นกุ้งอะมัทฉะไม่เป็นปลาใช่ปะ
เออ
มัจฉาปลา
เออ
มัจฉาที่
ขนาดผม
หลอกดาวที่เป็นจริงๆเป็นกุ้งนะคะ
อืม
กุ้งหลอกดาวมาโอเคค่ะเดี๋ยวลองกินกันดีกว่า
กุ้งหลอกดาว มันคือมัน
โหคุณมาอยู่ฝั่งตรงข้ามฉัน เซนเซอร์ติดหลายที่ยังไงเนี่ยเป้บอกว่าให้กินอันนี้นะคะกินกับบวย
มันบอก
นี่ บุกเข้าไป จิ้มบวย
ถ้ามีเกี๊ยวหมูนี่รสชาติดีอย่างเงี้ยเนี่ย
ไว้ หมวขวานมือถือก็อ่ะ
เออ
พี่ครับปกติอันนั้นเขาไม่กินหมดกันในคำเดียวนะครับ
เขากินทีละคำครับ ผมกินกระแทกเข้าปากเหมือนยี่
ผมไม่รู้อ่ะ อ๋อ
คือว่าเดี๋ยวสั่งเป็น อ๋อไม่สั่งหมูนะอันนี้
อันนี้นะคะร้อนร้อนแต่อร่อยดีมาก
ผมรอ
คือมันก็เป็นอาหารจีนนั่นแหละดู
ข้าว
อันนี้คืออะไรเนี่ยประเด็น
อันนี้เหรอ
เอาไปลอยกระทง
ไม่จะบอกว่าอันนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีนี่
อะไรอ่ะ
สับปะรดซ่อนอยู่ข้างล่าง
แล้วเอาไปซ่อนทำไมเนี่ย
กินใกล้เที่ยง
ลองชิมนี่ดีกว่า ปิ้วโอ้โห นี่นะคะหน้าตา เอามันมันเอาไว้พันอะไรหรือเปล่าเชงชื่อเชง
น้องน้องที่กิ๊บชื่ออะไรอ่ะ ทำไมถึงชื่อเชง
เอ้า ก็ชื่อเชงอ่ะ อันนี้ตกลงมันคือกุ้งใช่ไหมทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนกุ้งเลยอ่ะ
พี่ลองกินดูก่อนเป็นของที่ผมชอบมาก
โอเค อืม
มันหอม แต่เราข้าวดีกว่า
เนื้อกุ้งอัดแน่นมากค่ะ
เอาละครับผมว่าแม่งหมดก่อนข้าวมานะ
กินไม่ได้
อาจารย์ อ๋อ
ไก่แช่เราอ่ะ
อืม
เอา
เฮีย
ไม่ชอบมาใช่ก่อนนะ
อร่อยมากค่ะ เอาเพิ่งถ่ายอย่างที่สามมาแล้วนะคะก็เฮ้ยสี่เออเมาตกเลขตกเลข
สามเหรอมันสี่ไม่ใช่เหรอ สี่นะ
เอ๊ะ
สี่
ห้าสี่มีนี่ด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะก็นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้คุณเป้หายไปแล้วค่ะคุณ
แต่ว่าหอมมากเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนะดมก่อน
กลิ่นหอมมากกลิ่นนี่ไล่มาเลย
ใช่ใช่ใช่หอมมาก
กลิ่นนี่ไล่มาเลย
เอามาลองชิมกันดีกว่านะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณเป้
รู้สึกจะเป็นหมูหรือเปล่า
ดูมันเดือดปรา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 
มันน่าจะ
ร้อนแน่ๆเลยอ่ะระวังด้วยนะพี่
บางทีร้อนนะเราใจเย็นคุณกิ๊ฟใจเย็น
เฮ้ยอาหารต้องกินตอนร้อนๆเองกินตอนเย็นแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
คุณเป้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ หมูไออาต้า
หมูอะไรนะ
หมูไออาต้า
หมูไวอาก้า
หมูไวอาก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วมันจะชูกำลัง
เดี๋ยวก่อนพี่กิฟต์เดี๋ยวก่อน
หมูอะไรอ่ะ
หมูไออาต้า
หมูไออาก้าโอเค
ล็อกเลย
จริงๆไม่ใช่หมูไอไวหมูไออาก้าเป็นหมูไออาก้านะคะ
ยอด เป็นหมูไออาก้า
กินแล้วจะแบบว่าคึกคักว่ะ
ไวอาก้ากินแล้วชูชูกำลังชูชัน
ชูชัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กินแล้วชูชัน
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่หรือเปล่า
ดีวันดีคืน
อืม
ข้างบนมันจะเป็น
ข้างบนจะเป็นอะไรคะ
เออจริงๆที่ร้านเคยออกรายการนี้ด้วยครัวคุณต๋อยอะ
อ๋อ
มันจะเป็นกระเทียมแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักชีสับ
อันนี้กินอะไรกันกับอะไร
กินกับปาก
โอเคค่ะ โอเคอีกเมนูหนึ่งก็มาแล้วนะมี ข้าวผัดกับอันนี้ค่ะอันนี้คืออะไรนะข้าวมันไก่
อันนี้มันคือไก่แช่เหล้า
ไก่
แช่เหล้า
อย่าหลอกลวงดิมันเป็นข้าวมันไก่ไม่ใช่เหรอ
จริงมันเป็นเออมันเป็นข้าวมันไก่
อุ้ยอุ้ยผมยาวเกิน
มันเป็นมันเป็นประตูน้ำอะเนี่ย นะครับ
นี่ค่ะ น่ากินนะโอเคเดี๋ยว
เติมน้ำอีกครับ
กิ๊บไม่ได้กินโชว์หลายคลิปหลายหลายอันแล้วแต่ช่างมันเถอะไม่ต้องมาดูหรอก แค่รู้ว่ากินอะไรมันก็พอละเนาะ
ให้ถ่ายเล่น
เออให้ชาเล่นนะคะนี่ไก่ เหมือนหน้าตาเหมือนข้าวมันไก่นะแต่ว่าเป็นไก่แช่เหล้าอ่ะ โอเค
ใช่
ไหนลองชิมก่อนแล้วกันนะไก่แช่เหล้า ดูจาน
ไหนบอกพี่กิ๊ฟไม่กินเหล้าไง
ก็ไก่มันแอลกอฮอล์มันหายไปแล้วนี่
ใช่แล้ว
โอเค
เป็นไก่ที่เลี้ยงด้วยเหล้าเชี่ยงชุนเนี่ย ไม่ใช่ละมัวตัวเลย
เป็นรสชาติที่บรรยายไม่ถูก เพราะไม่เคยกินเหล้ามาก่อน
รู้สึกแปลกๆวะ มันยังไม่ถูกเช่นกัน จริงๆมันเย็นๆแปลก
มันเป็นรสชาติของผู้ใหญ่ครับ
ๆมันเย็นมันเย็นนะ
มันเป็นรสชาติของผู้ใหญ่อะ
รสชาติแบบผู้ใหญ่
กลิ่นมันมีกลิ่นนะ
นี่ผู้ใหญ่ต้องกิน
มันเป็นรสไม่มันเป็นรสชาติที่ที่ผู้ชายชอบกิน
กลิ่นเหล้า
เราไม่ให้ผู้หญิงกินนะ
ผู้หญิงกินอาจจะรู้ เดี๋ยวผมลองกินดู
โอเค
อันนี้ต้องจิ้มกับอะไรครับ
ไม่จิ้มเลยกินได้
ได้หมดเลย
มันดีก็ดี
ดีดีสุกด้วย
ไม่อร่อย
เยี่ยม
น้องสาวกำลังแบบพินิจพิเคราะห์พิจารณากันอยู่
เอาเลย
โอเคค่ะ
มันเย็นๆดิ
อื
มันก็มีเย็นอ่ะ
ม
อร่อยอะ
เป็นไงคะเช
สุด
จับ
งเป็นไง
ยอด
มือจับมือ
อือหือ
มันจะดีมันจะดี
มันเป็นรสชาติของผู้ชายอ้าวผู้ชายผู้ชายเขาแบบยังไงนะคุณครู
คุณครูคุณครูบอกว่าคุณครูบอกว่ามันมัน work มาก
สุดยอด
ครูชอบมากเลยเหรอ
ใช่กลิ่นอายนี้แหละผม
แสดงว่ามันเป็นรสชาติของผู้ชายนะคะ
มันรสชาติของผู้ชาย
ใช่
ผู้หญิงไม่เข้าใจ
อืม
โอเค อ่ะคุณครูไหนสิคุณครูเป็นเมนูที่คุณชอบมากเลยใช่ไหม
มันคืออะไรครับ
ใช่ มันคือไก่อะไรนะพี่
ไก่แช่เหล้าครับ
ไก่แค่เรารสชาติแบบ สุดยอด
กินแล้วแบบอืม
อืม
มันไม่ได้ถ่ายเห็นสีหน้า ฉันต้องเต้นหน้าคุณน่ะ เข้าใจไหม
ดีแล้วดีแล้ว
มันเยมันเยมันเย
แล้วดูหมอนี่ทำหน้าแบบทำหน้าฟินแบบอาเบะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าเบะมาใส่ให้
ยกยิ้มไม่กิน
<laughs> โอเคคู่แบบอร่อยมากนะเขากินจนจะหมดจานแล้วซึ่งกิฟลองกินอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่ไหวนะ ไม่ มันไม่ใช่รสชาติผู้หญิงแต่กิฟเล็กบอกกินได้อะ กิฟกันเนาะยอมแพ้ค่ะยอมแพ้มันเป็นรสชาติของผู้ชายจริงๆ
เขาเป็นผู้ชาย
รสชาติของชายหนุ่มนะ
จ้ะวันนี้ฉันไม่มีดุ้นนะฉันเลยไม่ต้องกินไม่รู้อ่ะ
ทำไมรู้สึก
นี่คือเมนูอะไรคะเมนูสุดท้ายนะคะของวันนี้
ในยุคกูเม่นั่นน่ะ
ฮะ
ในยุคกูเม่เลย
คืออะไรในยุคกูเม่
อ้าวพี่กิฟไม่รู้จักในยุคกูเม่อ่ะเออพี่กิฟไม่ได้ดูโทริโกะใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ดูดูแต่ว่าจำชื่อไม่ได้หรอก
อืม ในยุคกูเม่เนี่ยมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่ง
อ๋อในยุค ในในยุคของกูเม่โอเคพี่พี่นึกว่ามันชื่อเมนูว่าในยุคกูเม่
กูเม่ มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่ง
ชื่ออาหารฮะ
พี่กิฟครับ
มันไม่ใช่แล้วนะ
มันใช่อาหารจีนไหมพี่
โอเค โอเคมันมัน
มีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งพี่
ครับผม
มันชื่อว่าหอยเชลล์ยัดไส้ผัดเอียนทอด
อ๋อนี่คือหอยเชลล์ใช่ไหม
นึ่ง นึ่งต้มเออกินเข้าไปเถอะ
โอเคมา
ขอสิครับ
ขออีกทีได้ปะจะพูดไม่เหมือนเดิมนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ชุบแป้งทอดอบตุ๋นต้มนึ่ง
โอ้
มันมันไม่เหมือนทำไมเมื่อกี้มันไม่เหมือนเดิม
ทำไมไม่เหมือนเดิมอะ
ทำไมไม่เหมือนเดิม
ไหม โอเคค่ะหอยเชลล์นะคะ
หอยเชลล์เอียนทอด
กินกินคำ
มา
ตุ๋นอบ
เดียวเลยว่าเนี่ย
ให้หนูถ่ายให้ไหม
ต้มนึ่งเออ
ให้หนูถ่ายให้ไหมพี่
มันร้อนนะพี่มันร้อน
ไม่เป็นไรจ้ะ
มันร้อน
ไส้ข้างในร้อนอ่ะ
ร้อนมาก
มันร้อน พี่ควรจะตัดมันครึ่งหนึ่งก่อนพี่ไม่ควรจะยัดมันเข้าไปในปากทั้งคำแบบที่พี่ทำผ่านมาผ่านมา
ไม่ขาดอะ
ตัดนะช่วยช่วยช่วย ลุมถึงลุมถึง
ตันไป
thank you very much see you โอ้มาดูว่าหอยทะลักมา
หอยทาก
เปลี่ยนงานกินไม่เคยหรอก
ใช่ปะวะ ใช่ด้วยหอยทะลักมาแล้วนะคะ
โอ้กินกูเปลี่ยนงานแล้ว
เอ้ยทำไมมันไปปนอยู่ในข้าว
หมา
นี่นะคะไฟข้างในสีสวยน่ากิน
สิง
มาลองชิมกันก่อน อ๋อ อืม
ไม่ไปแล้ว ไอ้มัน
อร่อยเลยค่ะ
ไม่น่าจะมาหวานอย่างนี้นะ
อืมอืม เดี๋ยวนะมาลองจิ้ม
เหมือนเรากินแน่
ทำไม
จิ้มอะไรดีจิ้มอันนี้แหละ
ๆกินอ่า
รู้สึกทำไมมันมีกุ้งด้วยเอ่ย
ลองจิ้มดูใช่ใช่มันมีกุ้งผสมด้วยนะคะ มีหอยเชลล์ผสมกุ้งแล้วก็มีอย่างอื่นอีกแต่ไม่รู้อะไร
อ้าว
อืม อืม
เหมือนปู
เหมือนมีทั้งกุ้งทั้งปู
อืม
แล้วก็หอยเชลล์
ไม่รู้ว่ามีปลาด้วยเหรอไม่น่าจะมี
อืม ก็มีความหลากหลายดีนะคะ
ทำไมอยู่ๆวันนี้ทุกเพื่อนทุกคนถึงจะมา
อ้าวมันเพราะร้านมืดมาก บรรยากาศร้านค่อนข้างมืดนะก็ สงบเป็นส่วนตัวแล้วก็ดูหรูหราไฮโซเลยค่ะ
ไม่ต้องถ่ายหน้าหนูนะ
แล้วก็ได้รู้ว่าอันนี้ชิ้นละห้าห้าบาทนะคะหนึ่งก้อน
เราไปละห้าห้าบาท
โอเคค่ะ ก็แต่ละอย่างก็นะ แล้วก็ไอ้ไก่เหล้าที่คุณครูเขาชอบที่สุดนะคะ ก็จานละสองร้อยกว่า นะคุณครูเขากินไปสองจานนะคะ ก็คุณครูก็กินไปแล้วสี่ร้อย <laughs> ก็ไม่ใช่แล้ว
กินไปแล้วสี่ร้อย
โอเคค่ะ ก็ไปละ